ครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้เหมือนเดิม มาตัดอ้อย มาขึ้นอ้อย เหมือนเดิมพี่น้อง นี่รถกำลังมาใส่เที่ยวที่ 3 อ้อยแปลงนี้ 13 ไร่ สิได้จักตันพี่น้อง กำลังเริ่มเป็นเที่ยวที่ 3 อ้อยก็งามงามหรอกพี่น้อง อ้อยก็ได้ เป็นตาฮักอยู่อ้อย งาม เมื่อคืนนี่ขึ้นพ่วงนะ เมื่อคืนนี่ ตี 1 ไว้แล้ว อันนี้มาอีก เฉลี่ยแล้วอยู่นี่สิได้ประมาณสามพ่วงนี่ละไป ชั่วโมงปลายๆ คนงาน 10 คน ได้พอดีพอดี มื้อละพ่วงละพ่วง โอเคพี่น้อง นี่โชเฟอร์รถคีบกำลังคีบอ้อยขึ้นรถ เรียงกาเรียง แต่ว่าคันนี้บ่ใส่บ่ค่อยได้หลายดอกคันนี้ คันเมื่อคืนนี่ส่งนี่อยู่ คันเมื่อคืนคันใหญ่ ในเกณฑ์ 50 คันนี้เกณฑ์ 40 ปลายๆ เพราะอ้อยเฮาอ้อยใหม่หนักแน่จักหน่อย กำลังคีบกัน ลูกน้องก็เหมือนเดิมมาละ มื้อละ 400 500 คือเก่าละบ่ขาด มันสิงามบ่สิไหนก็ซ่าง เขาเจ้าเฮ็ดงานเก่งอยู่แล้ว เป๊ะ เขาจะตั้งเป้าไว้เท่าใดเอาเท่านั้นก็โอเค ได้ตามเป้า อันนี้ประมาณ 4 โมง 5 โมงก็แดดเริ่มตกแล้ว แล้วก็คนงานก็ทยอยกลับบ้านไปแล้ว ได้เป้าหมายก็กลับก่อน ผู้บ่ทันถึงเป้าหมายก็สู้ซะก่อนซะแล้วพี่น้อง ครับ แต่ละมื้อต้องตั้งเป้าหมายไว้เด้ มื้อนี้สิเอา 500 มื้อนี้สิเอา 600 มื้อนี้ 700 ก็แล้วแต่ แต่ละคนตั้งเป้าหมายไว้ คันบ่ตั้งเป้าหมาย เฮ็ดหยังบ่มีเป้าหมายมันบ่สำเร็จคือว่าน่ะ ต้องตั้งเป้าหมายไว้ เพราะว่าคนคันบ่มีเป้าหมายเฮ็ดหยังมันก็อ่อนแอ ครับ เขาเจ้าเฮ็ดงาน 3-4 มื้อ สองผัวเมีย ได้ละคนละ 4,000 5,000 ละ บ่ขาด 4 มื้อ 5,000 ผัวเมีย 10 มื้อ หมื่น ถือว่าโอเคเนาะ หาทางไหนบ่เงินงานบ้านเฮา พาพี่น้องมาเบิ่งป่าอ้อย ไฮ่อ้อยก็ได้เฮ็ดหยังแล้ว ซุมเฮ็ดไฮ่อ้อย ซุมตัดอ้อยก็มีแต่ลงเลี้ยงอ้อยเลี้ยงนี่พี่น้องเบิ่งกันละ คือเก่าหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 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 โอกาสนี้ก็ไว้กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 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 สวัสดีครับ